สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ในรายนี้ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งในกฎหมายในการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดล่าสุดเนี่ยมีถึงฉบับที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2562 ที่ราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2562 นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยถูกบัญญัติขึ้นมาในช่วงปีพ.ศ.ไหนบ้าง เพื่ออธิบายแบบนี้ครับ ปี 2540 เป็นการเริ่มต้นพระราชบัญญัติ ในการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นมา แล้วก็เมื่อปี 2542 มีการแก้ไขเรียกว่าเป็นการแก้ไข พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเป็นฉบับที่2เป็นการปรับปรุงกฎหมายในการสิ้นสุดของสมาชิกภาพ การยุบสภา รวมทั้งอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้สอดคล้องกับการจัดระเบียบการปกครองท้องถิ่นใหม่ จากนั้นนะครับเมื่อปี 2546 เนี่ยก็มีแก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่ 3 ในฉบับที่3เนี่ยนะครับกำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง โดยตรง จากประชาชน ให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น ต่อมาเมื่อปี 2552 ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 ครับ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่4เนี่ยก็แก้ไขในส่วนที่เป็นวาระการดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้มีการกำหนดวาระนี่คือของฉบับที่4นะ และก็ปัจจุบันครับฉบับที่ 5 ปี 2562 แล้วก็ในส่วนที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กำลังมีการจัดให้มีการเลือกตั้งอยู่เนี่ยก็เป็นการนำเอาเนื้อหาเอารายละเอียด ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดในส่วนของ ฉบับที่ 5 ไปใช้ในการ จัดให้มีการเลือกตั้ง ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ ในเบื้องต้นนะครับ พี่วุฒิเพื่อนทำความเข้าใจให้กับท่านเกิดความเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับก่อนที่จะเข้าไปดูในเนื้อหาของฉบับที่5เนี่ย เรามาดูตรงนี้ครับว่า ในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็จะมีฝ่ายบริหาร ก็จะมีนายก ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน มีรองนายกมีเลขามีที่ปรึกษาที่มาจากการแต่งตั้งของนายก คนนี้นะครับ คนนี้มาจากการเลือกตั้ง ของประชาชน ส่วนรองเลขาที่ปรึกษามาจากการแต่งตั้งของ นายก ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และอีกฝั่งหนึ่งครับเรียกว่าฝ่ายนิติบัญญัติครับ นิติก็คือกฎหมาย มีประธานสภา มาจากการเลือกกันเองของสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด มี รองประธานสภา ที่มาจากการเลือกกันเองของ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็มี สมาชิกสภา นี่คือเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งครับ ก็คือข้าราชการครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นข้าราชการ ในองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็จะมีท่านปลัดครับ ก็จะมีต้นกลางสูงตาม แต่ละกรอบอัตรากำลังของแต่ละจังหวัด ก็มีรองปลัดต้นกลางสูง มีหัวหน้าสำนักปลัด มีผู้อำนวยการกอง <coughs> มีผอ.สำนัก นี่ก็ เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ จำนวนของ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีความต่างกัน พี่สรุปให้เห็นตัวเลขเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ จังหวัดเล็กสุดเนี่ย เริ่มต้นสมาชิกสภาหรือว่าสจของจังหวัดนั้นเนี่ยที่24 คน ถึงจังหวัดเล็กสุดนะ เล็กสุดเนี่ยคือมีเริ่มต้นที่24 คน นายกมีคนเดียวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ รองนายก ผันจำนวนตาม จำนวนของประชากรในแต่ละจังหวัด ประชากรมาก ก็มีรองนายกได้หลายคนประชากรน้อยก็มีรองนายกได้หลายคน เลขากับที่ปรึกษาเนี่ยนะครับเลขากับที่ปรึกษาเนี่ยเขาไม่ได้บอกสัดส่วนไว้ว่าเลขากี่คนที่ปรึกษากี่คนแต่2ตำแหน่งนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยจะต้อง5คน และรองประธานสภาให้เท่ากันครับ2คนประธานสภา1รอง2เลขาที่ปรึกษา2ตำแหน่งนี้รวมกัน ท่านจะเอา เลขา1คนแล้วก็เอาที่ปรึกษา4คนเป็นรวมกันเป็น5ก็ได้หรือจะเอาเลขา2คนที่ปรึกษา3คนรวมกันเป็น5ก็ได้จะเอาเลขา4คนที่ปรึกษาคนหนึ่ง รวมกันเป็น5ก็ได้นี่คือแต่รวมกันแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกิน5คน ทีนี้ในส่วนของรองนายกเนี่ย จะมี 2 มี 3 แล้วก็มี 4 ตามจำนวนที่เพิ่มขึ้นของสจ.สจ.เริ่มต้นที่ 24 แล้วก็มา 30 36 42 48 เราเห็นตัวเลขครับเพิ่มขึ้น 6 ครับ 6 ครับ 6 ครับ นั่นก็หมายความว่า จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นครั้งละ 500,000 จำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะเพิ่มขึ้น ครั้งละ 6 คนสจ.คือเพิ่มขึ้น 6 คน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นสัดส่วนแบบนี้ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้นะครับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสามารถที่จะเข้าไป ดูรายละเอียดดูแบบทดสอบตัวอย่างแนวข้อสอบได้ รวมถึงความรู้ ที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบโดยท่านที่อยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็น กลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิและเพื่อนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นช่องทางในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ รวมไปถึงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นกลุ่มที่พี่วุฒิใช้เป็นช่องทางในการ แจ้งข่าวสารแจ้งรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด มีข้อมูลเพิ่มเติมในกลุ่มรายนี้นะครับท่านสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ได้นะครับมีข้อมูลใหม่ๆมีสาระดีๆเนี่ยพี่ก็จะนำมาบอกข่าวมาเล่าให้ท่านฟังในกลุ่มรายนี้ เรามาทำความเข้าใจครับ ว่า ในกฎหมายในการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยคำถามในห้องสอบ มีคำถามในห้องสอบที่ถามว่าการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ต้องตราเป็นกฎหมายอะไร ในเรื่องของการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ว่าเป็นการก่อกำเนิดเกิดขึ้นขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำเป็นพระราชบัญญัติในการจัดตั้งครับ การจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำเป็นพระราชบัญญัติในการจัดตั้งการยุบ คำว่าการยุบของพิ้วก็คือการรวมเอา อาณาเขตของ จังหวัดจังหวัดหนึ่ง ไปรวมกับอาณาเขตของ จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง หรือ การแบ่งอาณาเขตของจังหวัดหนึ่งไปรวมกับอาณาเขตของอีกจังหวัดหนึ่ง ถ้าถามว่า กรณีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยุบ หรือการแบ่งเอาอาณาเขต ของจังหวัดหนึ่งไปเป็นอีกของจังหวัดหนึ่งเนี่ย ต้อง ตราเป็นกฎหมายอะไร คำตอบนะครับต้องตราเป็นพระราชบัญญัติเหมือนกัน นะต้องบอกว่าการก่อกำเนิดเกิดขึ้นด้วยกฎหมายใด การเปลี่ยนแปลง ก็ต้องตราเป็นกฎหมายนั้นเหมือนกันนะครับ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช้กฎหมายเดียวกันนะครับ <coughs> ฉบับที่5นี่เป็นฉบับล่าสุดแล้ว เนื้อหาสาระของฉบับที่5เนี่ยเมื่อ 16 เมษายน 2562 ราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศให้ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 ปีพ.ศ. 2562 แล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับให้มีผลถัดจากวันประกาศก็คือวันที่ 17 เมษายน 2562 เนื้อหาสาระครับ ในมาตรา 3 ไปยกเลิกมาตรา 9 ของฉบับที่ 3 และให้ใช้ความต่อไปนี้ ความที่ใช้แทนนะ ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น อันนี้คือประการที่1ที่แก้ไขไป จากนั้นครับ ใน มาตรา 4ในมาตรา 4นะครับ บอกว่า ให้เพิ่มความต่อไปนี้ในวรรค 5 ของมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 มาดูใน มาตรา 4 ที่ไปเพิ่มในวรรค 5 ของมาตรา 9 เพิ่มแบบนี้ครับ ความในวรรค 3 ไม่ให้นำมาใช้บังคับ กรณีที่มีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เพราะเหตุ ที่มีผู้ได้รับการเลือกตั้งไม่ครบจำนวน ถ้ามีการ เลือกตั้งใหม่ ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ นะ บอกแบบนี้ครับ ความในวรรค 3 มิให้นำมาใช้บังคับในกรณีที่มีการจัดมีการเลือกตั้งใหม่ตามกฎหมายด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น เพราะเหตุที่มีผู้ได้รับเลือกตั้งไม่ครบจำนวน ถ้าในการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นั้นยังไม่ครบจำนวนอีกให้ถือว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ประกอบด้วยจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ จนกว่าจะครบอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เว้นแต่จะมีจำนวนสมาชิกไม่ถึง2ใน3ของจำนวนตามวรรค3นี่ในข้อนี้ ส่วนมาตรา 5 ครับ ให้ยกเลิกความในวงเล็บ 6 ของวรรค 1 มาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 ให้ใช้ความต่อไปนี้ ความที่ใช้แทนนะ คำว่าขาดคุณสมบัติ หรือ มีลักษณะต้องห้าม ตาม มาตรา 9 วรรค 2 หรือกระทำฝ่าฝืนตามมาตรา 44/3 วรรค 3 ในมาตรา 6 ครับไปยกเลิกความในวรรค 2 และวรรค 3 ของมาตรา 11 แล้วก็ ให้ใช้ความ ต่อไปนี้แทนครับ มาดูความที่ใช้แทนนะครับ เมื่อมีข้อสงสัย เกี่ยวกับสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้ใด สิ้นสุดลง ตามวงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 หรือเมื่อได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใดสิ้นสุดลง ตามวงเล็บ 6 ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่มีข้อสงสัย หรือได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วแต่กรณี และดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ผู้ว่าราชการจังหวัด สอบสวนแล้วเสร็จ หรือ วันที่ได้รับผลการสอบสวนจากคณะกรรมการในการสอบสวน แม้ว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่ว่าด้วยเหตุใด เว้นแต่เพราะเหตุตาย หรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน 2 ปี ในกรณีที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและไม่สามารถดำเนินการในการสอบสวน กรณีตามวงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 ให้แล้วเสร็จภายในเวลากำหนดเวลาดังกล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจขยายเวลาในการสอบสวนออกไปอีกไม่เกิน 30 วัน การดำเนินการสอบสวนการวินิจฉัยเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามที่ กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งในประเด็นเรื่องของการสอบสวนเนี่ยนะครับ ตัวเลข 60 วันเนี่ย เคยปรากฏในห้องสอบนะ แล้วก็ถ้าหากว่าสอบสวนไม่แล้วเสร็จเนี่ยนะครับ ตัวเลข 30 วันเนี่ยก็เคย ปรากฏในห้องสอบนะ นี่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจในประเด็นนี้นะครับ ในประการต่อมาครับในกรณีที่ผู้ว่าการจังหวัดมีคำวินิจฉัย ว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้ใด สิ้นสุดลง ตามวงเล็บ4วงเล็บ5หรือวงเล็บ6ตามวงเล็บ4วงเล็บ5หรือวงเล็บ6ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศคำวินิจฉัย ให้ทราบ ทั่วกัน ไม่ว่าผู้นั้นเนี่ยจะพ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้วหรือไม่ก็ตาม โดยในคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยให้ระบุเหตุที่ทำให้ พ้นจากตำแหน่งไว้ และก็ให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นสิ้นสุดลง นับแต่วันที่ มีเหตุ ตามวงเล็บ4วงเล็บ5หรือวงเล็บ6แต่ไม่กระทบต่อการดำเนินงาน และก็การรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อนวันที่มีการประกาศคำวินิจฉัย ถ้าในขณะที่ประกาศคำวินิจฉัยดังกล่าวผู้นั้นเนี่ยกำลังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น อันเป็นผลจากการเลือกตั้งต่างวาระหรือต่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกัน ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงอยู่ด้วย และในกรณีที่เป็นผลที่ถูกห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือ สิทธิเลือกตั้ง ให้ถือว่าวันที่ประกาศคำวินิจฉัยในวัน เริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามดังกล่าวทั้งนี้ คำวินิจฉัยของผู้ว่าการจังหวัด ตามมาตรานี้เป็นที่สุดนะครับ ประการต่อมาครับ ในมาตรา 7 ให้เพิ่มความต่อไปนี้ในวรรค 4 ของมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 ในมาตรา 7 บอกแบบนี้ครับ ในกรณีที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิ้นสุดลงตามวงเล็บ 8 พร้อมกันทั้งหมด สิ้นสุดลงพร้อมกันทั้งหมด เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ากรณีนี้นะครับ ถ้าสิ้นสุดลงพร้อมกันทั้งหมดเนี่ย <coughs> ให้ถือว่า เป็นการยุบสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด เมื่อมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาก็จะไปมีความเชื่อมไปถึง การจัดให้มีการเลือกตั้ง เพราะการจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าถ้ากรณีที่ มีการ ครบวาระเนี่ยเขาจะให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วัน และถ้าหากว่าการ พ้นจากตำแหน่งกรณีที่นอกเหนือจากการครบวาระเนี่ย เขาก็จะมีระยะเวลาในการจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ย ภายใน60 วัน ครบวาระ45ไม่ครบวาระก็คือกรณีอื่นนอกจากครบวาระเนี่ย ให้60วัน กฎหมายเขากำหนดเอาไว้แบบนี้ ประการต่อมาครับ <coughs> ในมาตราที่8ให้ไป ยกเลิกความในมาตราที่ 35/1 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ มาตราที่ 35/1 เนี่ยให้ใช้ความต่อไปนี้นะครับ บุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วย การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น และต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ นี่อันนี้ต้องมาดูครับว่าจะต้องมี คุณสมบัติ อย่างไรนะครับ ในคุณสมบัตินะครับ 1. มีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี นี่อายุ ของคนที่จะเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ต่ำกว่า 35 ปี นี่เป็นประการที่ 1 ครับ ประการที่ 2 ครับเรื่องของคุณวุฒิเรื่องของการศึกษาครับ จะต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าในระดับ ปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือ เคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นผู้บริหาร ท้องถิ่น หรือเป็นสมาชิกรัฐสภา คำว่าเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกทั้งสภาผู้แทนราษฎร หรือเป็นสมาชิกวุฒิสภา คือเป็นทั้งสสหรือสว อันไหนก็ได้ก็ใช้คำว่าสมาชิกรัฐสภาก็คือคำว่ารัฐสภาเนี่ย ในความหมายของพี่วุฒิก็คือเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกวุฒิสภา นะครับ ประการต่อมาครับ มาตรา 9 ครับให้ไปยกเลิกความในมาตราที่ 35/2 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 4 พ.ศ. 2552 แล้วก็ให้ใช้ความต่อไปนี้แทนครับ ความที่ใช้แทนเนี่ย มาตราที่ 35/2 บอกว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีวาระคราวละ4 ปีเอาใส่เลข4เอาไว้ครับ นับดูสูตรสร้อยต่อท้ายนะนับแต่วันเลือกตั้ง และจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน2วาระไม่ได้ คือก่อนหน้านี้ฉบับที่4บอกว่า ไม่จำกัดวาระ แต่ในฉบับนี้นะครับบอกว่า ไม่เกิน2วาระ เท่านี้ยังไม่พอครับสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจครับไม่ครบ4ปีก็นับเป็น1วาระ อย่างนี้เราจะเห็นว่าบางจังหวัดนะครับก็จะมีการ ชิงไหวชิงพริบชิงความได้เปรียบทางการเมือง ไม่ต้องรอครบ4ปี ก็ ชิงลาออกเพื่อที่จะได้มีการเลือกตั้งเพื่อที่ให้คู่แข่งก็เตรียมตัวไม่ทัน เนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับเรียกว่าไม่ครบ4ปีก็นับเป็น1วาระ แล้วก็ แต่ถ้าหากว่าการเว้นเนี่ยนะครับเว้นเพื่อที่จะกลับมาเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดใหม่เนี่ย ต้องเว้น4ปี ไม่ได้บอกว่าเว้น1วาระนะต้องเว้น4ปี นี่กติกาเขาก็กำหนดเอาไว้แบบนี้ ในมาตรา10ครับให้ไปยกเลิกความมาตราที่ 35/3 ใน พระราชบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม ในฉบับที่3ปี 2546 แล้วก็ให้ใช้ความต่อไปนี้แทน สิ่งที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ บอกแบบนี้ครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราที่ 35/1 เว้นแต่การนับอายุและก็การนับระยะเวลาทางการครองตำแหน่งเนี่ยนะครับของรองนายกเนี่ยเพราะรองนายกมาจากการแต่งตั้งของนายกนะครับแล้วก็มาตรา 11 นะครับให้ไปยกเลิกวงเล็บ 5 วงเล็บ 6 ของวรรคหนึ่งในมาตรา 36 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดปี 40 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 3 ปี 2546 และให้ใช้ความต่อไปนี้ วงเล็บ 5 กระทำการฝ่าฝืนมาตราที่ 44/3 วงเล็บ 6 รัฐมนตรีสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง มาตราที่ 55 วรรค 3 และมาตราที่ 79 ในมาตรา 12 ครับให้ไปยกเลิกความวรรค 2 วรรค 3 ของมาตราที่ 36 ใช้ความต่อไปนี้แทนนะครับ เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใดสิ้นสุดลง ตามวงเล็บ 4 วงเล็บ 5 และเมื่อมีการรับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าความเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใดสิ้นสุดลง ให้ผู้ว่าการจังหวัดสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับแต่วันที่มีข้อสงสัย หรือได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วแต่กรณี และดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ผู้ว่าการจังหวัดสอบสวนแล้วเสร็จ หรือวันที่มีผลการสอบสวนจากคณะกรรมการสอบสวน ไม่ว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่ว่าเหตุใดก็ตามเป็นแต่ตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน2 ปี ในกรณีที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนไม่สามารถดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดได้เนี่ยนะครับผู้ว่าการจังหวัดขยายได้อีกไม่เกิน30 วัน นับแต่วันที่มีการสอบสวนและวินิจฉัยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ กรณีผู้ว่าการจังหวัดวินิจฉัย ว่านายกอบจ.พ้นจากตำแหน่งตามวงเล็บ4วงเล็บ5ผู้ว่าต้องประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบโดยทั่วกัน ไม่ว่าผู้นั้นจะพ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้วหรือไม่ โดยคำวินิจฉัยนั้นให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งและก็ให้นายกอบจผู้นั้นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีเหตุตามวงเล็บ4วงเล็บ5แต่ไม่กระทบต่อการทำงานและก็ค่าตอบแทนที่ผ่านมานะครับ เราจะพักกันตรงนี้ไว้ถึงมาตราที่ 13 นี้นะครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งท่าน สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน QR Code ในกลุ่ม LINE ที่พูดแจ้งไว้แต่ตอนต้นนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ